ก็สวัสดีนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับ ACOM COLOR นะครับ ตัวนี้เป็นจอสี่เหลี่ยมเนาะ โอเค แล้วก็มี ลำโพงด้วยนะครับ มีเสียงเนาะเวลากดปุ่ม ACOM นะครับ ฟีเจอร์นะครับก็จะมี เดี๋ยวกดปุ่ม B ค้างไว้ ฟีเจอร์นะครับจะมีอย่างแรกเลยเป็น Wi-Fi Com เนาะ Wi-Fi Com ACOM USB ใช้เสียบสายต่อเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ Punching Mode นะครับ Punching Bag นะครับ ก็คือจะมีตัว Digirom ให้ใช้หมดเลยนะครับ ทุกเครื่องเนาะ เกือบทุกเครื่อง แล้วก็มีโหมดที่เป็นตัว Classic vs Color Color vs Classic นะครับ เอาเครื่องจอสีจอขาวดำมาเชื่อมต่อกันได้เลยนะครับ โอเค ต่อไปเป็นมินิเกมนะครับ เป็นเกมตัว Digimon Protection นะครับ Protector นะครับ แล้วก็ต่อไปเป็น Digi Dino ตัวกระโดดข้ามนะครับ มีเกม 2 เกมเนาะ ต่อไปสุดท้ายก็ Setting นะครับ แล้วก็ Power Off นะครับ Power Off นะครับ เวลากดปิดจอจะบอกว่าให้กดปุ่มขึ้นกับปุ่มลงนะครับ ในการเปิดนะครับ ก็เปิดโอเค เสร็จแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปิดเสียงโอเค ปิดเสียงให้อยู่ที่หน้าจอหลักนะครับ แล้วก็กดปุ่มบนปุ่มล่าง ปุ่มบนปุ่มล่างพร้อมกันนะครับ มันก็จะปิดเสียง ดูไอคอนจะปิดเสียงนะฮะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวลอง punching แบบ เรื่อง color นะครับ เลือกเป็น โอเค punching bag นะครับ จะมีตัว Digirom ให้เลือกใช้เยอะเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะ เวลาจะออกนะครับ กดปุ่มกลางค้างไว้นะครับ ค้างไว้นานนิดนึงนะ โอเค ถ้าจะ back กลับไปหน้านะครับ ธรรมดาจะมีตัว back อยู่ข้างล่างนะ แต่ถ้าไม่ต้องการเนี่ย ก็กดปุ่มกลางค้างไว้นะครับ 3 วินะครับ มันจะกลับมาหน้าเดิม ดิจิมอนหลัง โอเค นะครับ ก็เป็นรูปทรงตัว V เพชรนะฮะ ตัวในเครื่องมีแบตนะครับ ก็สามารถจะใช้แบตเตอรี่ในตัวได้ ไม่ต้องเสียบสายเลยนะครับ ในโหมด Punching Bag เนี่ย เดี๋ยวให้ดูในโหมด Punching Bag หน่อยว่ามีอะไรบ้างนะ โอเค มีประมาณนี้เลยนะครับ Digirom ปุ่มบนปุ่มล่างจะเป็นอย่างนี้นะ ปุ่มกลางจะเป็นปุ่มตกลงหรือยกเลิกนะฮะ ถ้าในกรณีที่อยู่ในหน้าต่างๆนะครับ แล้วกด 2 ปุ่มนี้นะครับ มันจะเป็นการรีเซ็ตเครื่องนะฮะ โอเค เล่นเกมโชว์หน่อยด้วยกัน โอเค อันนี้บอกให้กดปุ่ม C หรือปุ่มเดียวนะครับ โอเค ปุ่ม นี่ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ จะออกเกมกดปุ่มกลางค้างไว้นะครับ โอเค จะเปิดเสียงดีกว่า เปิดเสียงนะฮะ โอเค เปิดเสียงปึ๊บ นี่กระโดดข้ามนะครับ กดผิด กดปุ่ม A จืด กระโดดดึง โดดดึง ดึง อ้าว โดน โอเค อ่ะ ปิด โอเค เรียบร้อยครับ โอเค แล้วก็มีตัว ACOM mini ด้วยนะ นี่ มินิ มินิน้อยๆ มินิน้อยๆเลยนะครับ อันนี้ใช้เสียบสายใช้งานอย่างเดียวเนาะ เป็น ACOM ธรรมดานะครับ ขอบคุณครับ